การจัดอันดับดัชนีประเทศที่น่าลงทุนที่สุดในโลกหรือว่า BPI ของ 110 ประเทศทั่วโลกจาก 6 ทวีป ถือว่าเป็นตัวชี้วัดว่าประเทศนั้นๆ น่าสนใจมากน้อยเพียงใดสำหรับนักลงทุนต่างชาติ และมีการประกาศลงในนิตยสารการเมืองระหว่างประเทศชื่อดังอย่าง Foreign Policy Magazine สำหรับปีนี้มาเลเซียมีดัชนี BPI สูงเป็นอันดับ 6 ของโลกไต่ขึ้นมาจากอันดับที่ 11 ในปีที่แล้ว ขณะที่อันดับ 1 คืออินเดีย และในบรรดาสมาชิกอาเซียนที่ติด 10 อันดับแรกนอกจากมาเลเซียแล้ว ก็คือสิงคโปร์อันดับที่ 4 อินโดนีเซียอันดับที่ 12 ตามมาด้วยเวียดนามอันดับที่ 23 ฟิลิปปินส์อันดับที่ 30 และประเทศไทยอันดับที่ 38หน่วยงานด้านการส่งเสริมการลงทุนของมาเลเซียหรือ MIDA เปิดเผยว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เป็นการยืนยันขีดความสามารถและความน่าสนใจของมาเลเซียในฐานะเป็นศูนย์กลางการลงทุนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเกณฑ์การจัดอันดับดัชนีฐานชี้วัดการทำกำไรนอกจากจะขึ้นอยู่กับหลายเงื่อนไขในการพัฒนาเศรษฐกิจในอดีตที่ผ่านมาแล้วยังดูจากความคาดหวังต่อเงื่อนไขต่างๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้าด้วย ประธานบริหารของ MIDA ดาโตอัสมันมามุดกล่าวว่าการจัดอันดับดังกล่าวทำให้เห็นว่ามาเลเซียมีปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่พัฒนาขึ้นและรัฐบาลมีนโยบายปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเชิงรุกและใช้ได้จริงตลอดจนการสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจทั้งหมดเกิดจากการพัฒนาระบบบริการสาธารณะและการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพในกลไกการทำงานของรัฐบาล ทั้งนี้ดัชนี BPI วัดจาก 8 ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนการพัฒนาการลงทุนระหว่างประเทศสู่ความสำเร็จได้แก่การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเสถียรภาพทางการเงินความมั่นคงปลอดภัยทางกายภาพการทุจริตของภาครัฐการแสวงหาผลประโยชน์ของผู้ที่มีส่วนร่วมในท้องถิ่นการควบคุมด้านเงินลงทุนและอัตราการแลกเปลี่ยน ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกัน